สวัสดีครับจะพูดถึง MV เพลง ASAP ของ NewJeans นะครับ ซึ่ง MV นี้เป็น MV ตัวที่ 6 แล้วของ Second EP อัลบั้ม Get Up ของ NewJeans เป็น MV ตัวสุดท้ายของอัลบั้ม Get Up นี้ด้วย เรามาเริ่มจากทำความรู้จักกับผู้กำกับ MV เพลง ASAP ก่อนนะครับ คุณคิมจาคยอง เป็นผู้กำกับที่มีผลงานในวงการ K-POP มามากมายเลย ที่เคยร่วมงานกับ NewJeans ก็จะเป็นวิดีโอที่ชื่อว่า We Are NewJeans แล้วก็กำกับวิดีโอ NewJeans Holiday Special รวมถึงกำกับ Performance วิดีโอในเพลง Ditto ด้วย มาพูดถึงส่วนของ Music Video ดีกว่า ใน MV เพลงนี้จะมีภาพรวมและคอนเซปต์เท่าที่เห็นนะก็จะเป็นผมขอเรียกว่า Fairy Core แล้วกัน ซึ่งหลายคนอาจจะนิยามคอนเซปต์ต่างกันไป ใครคิดเห็นยังไงบ้างก็พิมพ์มาในใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ภาพที่ปรากฏในตลอด MV นี้เราจะได้เห็นไม่ว่าจะเป็นเอลฟ์หรือเป็นพิกซี่ที่เป็นเจตภูตที่ดูแลผืนป่าและทุ่งหญ้านะฮะ รวมถึง fairy ที่เป็นนางฟ้าหรือสปิริตที่เป็นเจตภูตแห่งป่า รวมถึงเป็นเจตภูตแห่งน้ำด้วยนะ บางคนอาจจะมองเป็นไซเรนส์หรือจะเป็น mermaid ก็ได้ ใครมองเห็นคอนเซปต์อื่นอะไรอีกบ้างก็พิมพ์ในคอมเมนต์ได้นะ อีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบมากๆใน MV เพลงนี้นะครับ คือการใช้เทคนิคที่เรียกว่าศิลปะภาพปะติด หรือว่า collage art ซึ่งก็จะปรากฏตลอดเลยใน MV เพลงนี้ซึ่งโหแต่ละซีนสวยมากๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นและนึกถึงนะฮะก็คือการใช้ศิลปะภาพประกอบแบบนิทานคลาสสิกก็จะปรากฏลักษณะคล้ายๆแบบนี้ลายเส้นแบบนี้ อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมนึกถึงเลยก็คือในซีนเหล่านี้นึกถึงฉากจากนิยายสุดคลาสสิกอย่าง Alice in Wonderland นั่นเอง นึกถึงฉากปาร์ตี้น้ำชานะครับผมที่จะเป็นโต๊ะยาวๆ แล้วก็มีเป็นปาร์ตี้มีขนมอะไรเต็มโต๊ะเลย อีกฉากหนึ่งที่ทำให้นึกถึง Alice in Wonderland ก็คือฉากที่ Alice นอนอ่านหนังสืออยู่ใต้ต้นไม้ ก็จะปรากฏใน MV นี้เหมือนกัน ส่วนต่อไปนี้เป็นส่วนที่ผมคิดและจินตนาการเองนะ ก็คือภาพให้เห็นบันนี่ที่มีสายตาน่ากลัวเหมือนสัตว์ดุร้ายเวลากลางคืนอาจจะเปรียบเปยเหมือนบันนี่ที่อาจจะยังไม่รู้จัก NewJeans ไม่น่าไว้ใจ แต่ว่าก็จะมีซีนที่ NewJeans ได้เต้นรำกันแล้วก็เชิญชวนให้บันนี่มาสนุกด้วยกัน แล้วก็จะมีภาพที่แสดงถึงวันและเวลาที่ล่วงเลยไปล่วงเลยไป แล้วก็มีภาพที่มีการมาขโมยแครอทไป ซึ่งแครอทก็เป็นสิ่งที่ NewJeans รักและหวงแหน แล้วก็มีซีนที่เอาแครอทมาคืนด้วยนะฮะ ซึ่งแครอทจะหมายความว่าไง ตีความอะไรกันได้บ้างก็ลองคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ แล้วก็มีซีนหนึ่งซึ่งใน MV เนี่ยปรากฏในแค่ช่วงเสี้ยววินาทีเลยนะ ก็คือเป็นมือของกระต่ายสลับกันมือที่น่ารักและมือที่น่ากลัว สลับกันสับคัตเอาต์อาจจะหมายถึงการที่เปิดหรือปิด เปิดใจหรือปิดใจอะไรบางอย่างกับ NewJeans หรือเปล่า แล้วก็ซีนนี้ซึ่งมองว่าแทบจะเป็นพระเอกของ MV ตัวนี้เลย คล้ายๆก้ามของสัตว์ดุร้ายอาจจะเป็นปูหรือเป็นแมงป่อง แต่ว่ากลายเป็นเงาแล้วก็ตัดมากลายเป็นเงาของกระต่ายบันนี่ตัวใหม่ ซึ่งต่อไปอาจจะมาเป็น character design อะไรบางอย่างของ NewJeans หรือเปล่า ก็รอชมกันต่อไปนะฮะ แต่ที่แน่ ๆ เลย เราได้เคยเห็นกระต่ายดีไซน์ลักษณะนี้จาก Bunnyland หรือว่ากิจกรรมของทาง Spotify นั่นเองก็รอดูกันต่อไปว่า character กระต่ายตัวนี้จะเป็นอะไรได้บ้าง และนี่ก็เป็นมิวสิกวิดีโอตัวสุดท้ายของ NewJeans ในอัลบั้ม Get Up แล้ว เป็นตัวเพลงและ MV ที่สะท้อนอารมณ์บอกเป็นนัยยะว่าเราจะมาพบกันใหม่หวังว่าบันนี่จะคอยติดตามกันด้วยในต่อๆไป และนี่คือความเห็นของผมทั้งหมดจากมิวสิกวิดีโอเพลง ASAP ตัวนี้ ใครรู้สึกยังไงมีความเห็นยังไงบ้าง มีข้อมูลอะไรอยากแบ่งปันก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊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 กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊ก